พวกเธอเหนื่อยใช่ไหม อยากได้แค่ใครสักคนที่นั่งอยู่ข้างๆ แบบเงียบๆบ้างไหม ในวันที่โลกและจักรวาลเหวี่ยงบททดสอบมาให้เธอซ้ำแล้วซ้ำเล่า เธออาจจะรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจ แต่ฉันจะบอกว่าเราเหมือนกันหมดนะ เราแค่เป็นคนละเรื่อง คนละสตอรี่ แค่นั้นเอง อย่าคิดว่าเธอแปลกหรืออ่อนแอ เพราะบางคนเขาแค่ไม่พูด แต่เขาก็เจ็บเหมือนกัน เขาก็ล้าเหมือนกัน แต่เขาอาจจะไม่พูดเฉยๆ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะ ไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไปหรอก ทุกอย่างมีจุดเริ่มต้น และมันก็มีจุดสิ้นสุดเช่นกัน เป็นกำลังใจให้เสมอนะ ขอให้เธอได้พักใจ และรู้ไว้ว่าไม่ต้องเก่งทุกวันก็ได้ เธอยังมีฉันอยู่ตรงนี้เสมอ ฉันJinchu พูดให้แล้วนะ